เริ่มนะคะ อ่ะ พี่ตีกับพี่ตรงคะสำหรับงานวันนี้ค่ะ ดีวาน่าค่ะ
ครับผม โอเคก็วันนี้นะครับก็เป็นวันดีมากๆนะครับที่เราได้มีโอกาสในการเปิดตัวนะครับก็คือแบรนด์
เป็นยังไงบ้าง
Muse นะครับของ Divana ในสำหรับแคมเปญคือตัว Perfume Oil นะครับ Sunrise Series นะครับซึ่ง ตัว Sunrise Series เนี่ยก็เป็น inspiration มาจากแสงแรกนะครับของวันที่เราเจอในแต่ละวันนะครับว่าเปรียบเสมือนเป็นแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็ พี่ซีกับนุนิวเองเนี่ยทั้งสองท่านเองเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นแบรนด์ Muse นะครับเป็นคู่แรกของ Divana เลยในการที่ เป็นตัวแทนนะครับที่ตัวแทนของ Divana ที่แสดงถึงความหรูหรานะครับแต่เป็นความหรูหราที่ผ่านมาในเรื่องของที่ทรงพลังแล้วก็ดูอบอุ่นนะครับแล้วก็พร้อมที่จะส่งต่อทั้งรอยยิ้มแล้วก็พลังบวกให้กับแฟนๆทุกคนซึ่งอันนี้แหละครับเป็นหัวใจหลักที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นแสงแรกของวันสำหรับทุกคนจริงๆนะครับแล้วเราก็ดีใจมากที่ทั้งพี่ซีทั้งพี่นุนิวเองเนี่ยมาเป็นแบรนด์ Muse เองแล้วสามารถที่จะมาเป็นตัวแทนในการส่งนะครับส่งสารนะครับส่งพลังของ Sunrise นะครับที่ให้กับพวกแฟนดอมทุกคนนะครับได้มีความสุขนะครับแล้วก็ได้มีความสุขที่เกิดจากภายในครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากแล้วก็วันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนด้อมโซนๆทุกท่านด้วยนะครับที่ให้ความสำคัญแล้วก็ส่งพลังมาให้กับทางซีนุนิวได้เยอะมากๆแล้ววันนี้เราก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากครับ
ค่ะ กับการที่ คนแรกด้วยเป็นแบรนด์นี้คู่แรกถามว่าทำไมถึงเป็นของ นิวกับซีค่ะ
อย่างที่บอกเลย
เชิญเชิญ
ครับก็อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ ทั้งซีเองเนี่ยครับแล้วก็นุนิวเองทั้งสองท่านนะครับเป็น แบบผมถือว่าเป็นไม่ใช่แค่เป็นศิลปินนะครับแต่ว่าเป็นเหมือนกับพลังใจที่สามารถส่งต่อนะครับในเรื่องของความหวังในเรื่องของความฝันนะครับในเรื่องของพลังที่แข็งแรงแล้วก็ความอ่อนโยนที่มีอยู่อย่างพร้อมเพรียงและสามารถ เป็น good combination ที่ส่งต่อให้กับแฟนๆให้กับคนที่อยู่ในโลกปัจจุบันที่กำลังต้องการได้เป็นอย่างดีนะครับเปรียบเสมือนกับตัวซีรีส์ของตัว Divana Sunrise Campaign ซึ่งตัว Perfume Oil ของเราก็ไม่ใช่แค่ตัวที่เป็น ตัวกลิ่นที่มาจากตัว Perfume แต่ว่ามันคือการ combination ระหว่างความเป็น Perfume ความเป็นสปาหมายถึงว่าเราจะได้ทั้งความหอมนะครับที่ติดตัวอยู่กับเรานะครับเป็นความหอมที่แสดงถึง character ที่อบอุ่นและก็แข็งแรงในขณะเดียวกันเนี่ยมันสามารถส่งพลังที่มาจากภายในทำให้เราสามารถเติมเต็มจิตใจนะครับในทุกๆวันนะครับเป็นวันใหม่ของตอนเช้าได้อย่างมีพลังพอเราพูดคอนเซปต์แบบนี้เราก็จะนึกถึงศิลปินทั้งสองท่านนี้เป็นอย่างดีนะครับ <laughs> แล้วก็ทั้งซีและนูเดเองเนี่ยก็เป็นตัวแทนนะครับที่เหมือนกับเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการที่เราสามารถที่จะไม่ใช่แค่ทำให้แฟนคลับของแค่ประเทศไทยแต่ว่าเป็นแฟนคลับเป็นแฟนดอมของคนทั้งโลกที่ชื่นชอบในสองศิลปินท่านนี้ได้เล็งเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทั้งในส่วนของตัวทั้งศิลปินเองประเทศไทยของเราเองนะครับหรือแม้กระทั่งแบรนด์ดีวาน่าเองเนี่ยพร้อมเปิดรับนะครับทุกท่านนะครับในการที่จะเข้ามาเจอนะครับในเข้ามามีประสบการณ์ที่ดีกับประเทศเรานะครับแล้วก็กับแฟนคลับนะครับกับทางซีนุนิวอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
ต้องถามซีนุนิวเลยสำหรับการที่แบบว่าได้มาร่วมงานเนอะและเป็นแบบว่าคู่แรกด้วยของแบรนด์
เมื่อกี้ที่ลอยแล้วฮะตอนนี้ <laughs> ลอยไปไกลแล้วฮะตอนนี้ก็
<laughs>
อย่างไรก็รู้สึกเป็นเกียรติเราสองคนก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผมที่ได้เป็นตัวแทน Perfume Oil ของดีวาน่าจริงๆผมรู้จักดีวาน่าพี่โบลิ่งน้องชาย
ใช่
ตั้งแต่สมัยดูมันดิรุ่นแรก
รุ่นแรก10 ปีแล้วมั้งนะใช่ไหม
รุ่นแรกเลยครับผม 10 ปีเลยครับผมก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานได้เป็น Muse ของทางดีวาน่า Perfume Oil นะครับผมก็ ชอบมากเพราะว่า ผมไปทำสปาฟรีบ่อย
อ่า
พี่โบลิ่ง
เลือกถูกคน
อยากทำสปาพักผ่อนผ่อนคลาย มันก็จะมีความกลิ่นอายเป็นสปาด้วยเป็น sunrise ที่มีความแบบว่าอบอุ่นสดใส fresh สดชื่นด้วยในตัวครับผมแล้วก็สิ่งที่สำคัญเรารู้สึกว่า เป็นคนหนึ่งที่ชอบฉีดน้ำหอมมากๆครับเวลาเราฉีดน้ำหอมอยู่ในร่างกายเราเนี่ยเรารู้สึกแบบมันมีความสุขอ่ะมันมีความผ่อนคลายในตัวและมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วย
ค่ะ
เหมือนกันเลยครับรู้สึก ดีใจแล้วก็อยากขอบคุณทางแบรนด์ Divana มากๆเลยครับที่เลือกผมกับเฮียครับ
โอ้
<laughs> ก็
น้องให้เกียรติมากครับน้องให้เกียรติมากครับขอบคุณมากๆจริงๆครับ
รู้สึก ขอบคุณมากเลย รู้สึกว่าแบบผมก็เป็นคนชอบฉีดน้ำหอมเหมือนกันนะแล้วเนี้ยเป็น perfume oil ซึ่งมีแบบฉีดแล้วก็มีแบบแต้มด้วยซึ่งเป็นขวดเล็กๆน่ารักน่ารักแล้วรู้สึกว่ามันพกพาสะดวกแล้วก็ติดทนนานมากๆพอเป็น oil แล้วรู้สึกชอบกลิ่นที่มีความเป็นสปาด้วยครับรู้สึก มันมีความผ่อนคลายเหมือนฉีดแล้วผ่อนคลายตัวเองที่ได้กลิ่นด้วยแล้วก็คนอื่นๆได้กลิ่นน่าจะผ่อนคลายไปด้วยกันได้
ก็เรียกว่าจะต้องหอมกันไปทั้งด้อม
หอมกันไปให้หมดเลยครับ
ไปทั้งด้อม
เมื่อกี้พอแบบน้องเดินเข้ามานี่พี่ๆแบบอุ้ยแบบดีใจกันมากเลยยังไงบ้างคะพอแบบ
โอ้
จริงๆต้องอันดับหนึ่งเลยต้องขอบคุณน้องทั้งสอง
ว่าวันนี้
เช่นกันครับผมมาก
ท่าน คือเป็นน้องที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่ตลอดจริงๆน้องเป็นเราเป็นแฟนด้อมน้องอยู่แล้วก็เลยอาจจะตื่นเต้นนิดหนึ่งน้องเคยมาไลฟ์ที่คาเฟ่ปรากฏว่าหลานๆกรี๊ดแล้วก็บอกว่าซีนุนิวอยู่ที่ดีวาน่าคาเฟ่หนูจะมาเดี๋ยวนี้จะทันไหมบอกว่าพี่ไม่รู้เลยว่าเขาจะอยู่หรือเปล่าแล้วไม่รู้ไม่แบบว่าเป็นแบบวันนี้อยากเป็นคำขอบคุณมากกว่าที่น้องๆแบบว่า มัน beyond นะน้องๆสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทำให้ในช่วงเวลาที่ตอนเนี้ยภาวะสงครามเลยอะไรเอ่ยเศรษฐกิจเอ่ยเนี่ยมีน้องสองคนเวลาดูเนี่ยมันลืมหมดเลยมันเห็นแต่แบบเห็นแสงเห็นความสว่างแล้วก็เห็นพลังใจที่น้องๆส่งให้กับทุกคนที่ดีใจมากๆแล้วก็ภูมิใจกับความสำเร็จน้องก็ congratulations กับรางวัลต่างๆที่ว่าลาดา
เช่นกันครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะฮะแบบน้องๆน่าจะเป็นกำลังใจให้กับคนไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นแน่ๆน่าจะเป็นกำลังใจให้กับคนทั่วโลกนะครับ
งั้นแสดงว่าต้องได้เห็นซีนุนิวกับ วันหน้าเหมือนเรื่อยๆหลายๆอย่าง
แน่นอนที่สุดครับแน่นอนที่สุดครับรักแล้วครับไม่เปลี่ยน
หวังว่า
รักแล้วรักแล้วรักเลยนะ <laughs>
ใจ ใช่
เอางั้นอยากให้ฝากเนี่ยค่ะว่าแบบให้กับแฟนๆเนาะจะได้หอมไปด้วยกันทั้งด้อมเลย อาจารย์พี่ๆก่อน
ได้ก็อยากจะฝากนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เป็นวันดีนะครับเป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญนะครับที่เราดีวาน่ามีแบรนด์ Muse นะครับที่เป็นพี่ซีกับพี่นุนิวนะครับซึ่งทั้งสองท่านเองเปรียบเสมือนตัวแทนนะครับอย่างที่บอกว่าคือความหรูหราที่อบอุ่นและทรงพลังนะครับแล้วเป็นตัวแทนของ ในส่วนทั้งเราจะบอกว่าเป็นเหมือนกับซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยก็ได้นะครับ
อืม
ในการที่ช่วยนะครับประชาสัมพันธ์ในการที่ช่วยสื่อสารนะครับกับคนจีนนะครับกับคนต่างชาติกับคนทั้งโลกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเราสวยงามนะครับประเทศไทยมีสิ่งที่ดีนะครับมีซีนุนิวแล้วก็มีดีวาน่าด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับฝากให้ทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับเก็บพลังใจที่ดีเก็บประสบการณ์ที่ดีเก็บเกี่ยววันที่ดีๆไว้นะครับแล้วก็พร้อมกับเก็บพลังภายในที่เกิดจาก Sunrise แล้วก็นำไปเป็นส่วนที่สำคัญในการเติมเต็มชีวิตด้วยกันแล้วก็ขอบคุณพี่ซีพี่นุนิวด้วยครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะที่ฝากนิดนึงก็ได้ค่ะ
หนู ก็
<laughs>
<laughs> ครับผมก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ฝากแบรนด์ Divana ด้วยนะครับ ที่หนูกับเฮียได้เป็นแบรนด์ Muse ของแบรนด์ Divana นะครับก็เป็น Perfume Oil นะครับ ซึ่งเป็นกลิ่นซีรีส์เป็นใน Sunrise Series นะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันสนับสนุนด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ รักซีนุนิวและรักแบรนด์ Divana ครับ
ครับผมเดี๋ยวก็รอติดตามโปรเจกต์ต่างๆจากทางดิวน่าซีนุนิวนะครับไงก็ฝากด้วยนะครับผมก็อยากให้คนแบบ มีความหอมสดชื่นตลอดเวลานะครับผมจริงๆดิวน่าเขาทำหลายอย่างนะฮะ
<laughs>
จริงๆผมเคยขอพี่โบลิ่งไปพี่โบลิ่งผมขอแบบสปาสาขาหนึ่งได้ไหม
โอ้โห
แล้วพี่โบลิ่งเอาเลยภูเก็ตไหม
ดีเลย <laughs> อ่าใช่
สมัยที่ภูเก็ตยังไม่สร้างใช่ไหมนานมาก
เดี๋ยวต้องไปนะเตรียมรอนะครับทุกคนนะครับ <laughs>
ไม่เดี๋ยวเจอกันแน่นอน ฝากด้วยครับ
ไปดูแสงแรกที่ภูเก็ตกัน
เออ
<laughs> ครับขอบคุณนะคร
ครับ
ขอบคุณครั
บ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ับ ขอบคุณครับ
น่ารักมากน่ารักทุกลูกเลย
พูดดีจนหูลอย
โอ้ยดีใจ
ได้ยินแต่เสียง